สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอยซังชวนยิ้มครับผม วันนี้ก็มาพบกันเช่นเก่าเช่นเคยนะครับ ขอบคุณ FC ทั่วโลกทั่วประเทศนะครับ ที่ให้การสนับสนุนในการรับชมคลิปของบอยซังชวนยิ้มครับ ก็ขอทุกท่านมีความสุข ในการรับฟังคลิปและชมคลิปนะครับผม มาวันนี้เรามาคุยเรื่อง ลิขสิทธิ์กันนิดหนึ่งเนาะ นะครับ ก็ประมาณว่า มี PPFC เนาะอยากให้ผม ดึงคลิปน้องต้นข้าวนะครับ ที่ เป็นการร้องเพลงหรือเป็น <coughs> อะไรก็แล้วแต่เนาะเอามาแปะไว้ ในหน้าคลิปก่อนอะไรประมาณเนี้ยนะครับพอในความเข้าใจของผมนะ วันนี้ผมก็เลย ออกมาชี้แจงสักนิดหนึ่งเนาะว่า แต่ผมคอมเมนต์ตอบกับ คุณพี่ท่านนั้นไปแล้วแหละนะก็จะมาชี้แจงในเรื่องของ เรื่องลิขสิทธิ์ดีกว่านะครับ ตอนนี้ก็คือผมทำคลิปแนวเนี้ยสไตล์เนี้ยนะครับมันเป็น คลิปแนวแบบพูดคุยกันนะครับแล้วก็ reaction <coughs> ต่างๆเนาะ เกี่ยวกับการสนับสนุนน้องต้นข้าวนะครับหรือว่าคลิปอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ จะพูดคุยประมาณเนี้ยนะครับได้นะพูดคุยถึงเรื่องนู้นเรื่องนี้นะครับเรื่องเพลงการร้องเพลงบ้างอะไรบ้างนะครับสารพัดที่จะคุยนั่นแหละนะครับแต่พอมีเรื่องของ ลิขสิทธิ์เข้ามาเนาะผมก็ต้องทำให้ถูกกฎถูกเกณฑ์ของช่อง YouTube นะครับ อันนี้เป็นกฎเกณฑ์ของช่อง YouTube ไม่พอนะทุกคนก็ต้องทำให้ถูกกฎเกณฑ์ของ สังคมไทยด้วยนะครับเรื่องของการละเมิดลิขสิทธิ์นะครับต่างๆนานานะครับผมเชื่อว่า FC หลายๆท่านเข้าใจนะฮะแล้วก็ นักร้องทุกท่านนะครับก็เข้าใจเรื่องนี้เนาะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ได้ละเมิดลิขสิทธิ์ถามว่าทำไม อย่างที่บอกนะครับไม่เอาคลิปดึงดูดจากคนนั้นคนนี้อะไรเงี้ยมาผมมันก็มีบ้างนะครับที่ไม่ได้เป็นกิจจลักษณะเนาะแต่ถ้าจะเอามาใส่เยอะๆเยอะๆเงี้ยมันไม่โอเคนะครับ นอกจากแบบ ประมาณไหนอะประมาณว่าไปถ่ายเองเงี้ยนะครับจะดีกว่านะครับ จะถ้าดึงจาก ช่องของคนอื่นนะครับช่องหลายๆท่านเนาะเราก็จะดึงมาแปะอะไรเงี้ยมันก็ <coughs> มันก็ไม่โอเคนะ แต่มันมีอยู่คลิปหนึ่งที่ผมดึงเอามาแปะนะคลิปที่น้องร้องเพลงที่ สนามกีบบัวนะครับที่ การแข่งขันฟุตบอลที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับฟุตบอลคิงคัพนะครับแต่อันนั้นผมดึงมาจาก เดี๋ยวนะมันก็เป็นสาธารณะนะครับตัวนั้นก็เป็น เกี่ยวกับ ช่องฟุตบอลอะไรนี่แหละ แต่มันไม่ชัดหรอกนะครับ <coughs> ผม เท่าที่ผม จับใจความแล้วเมื่อกี้ผมดูช่อง ทีวีอยู่ช่องหนึ่งเนาะผมดูนี่ผ่านคลิปเนาะเรื่องการคุยเรื่องของ นักกฎหมายนะหรือว่าทนายออกมาพูดถึงเรื่องลิขสิทธิ์ต่างๆนานานะ อันนี้ผมก็เข้าใจนะผมก็รู้แหละนะครับอันไหนถูกต้องไม่ถูกต้องอันไหนทำได้ทำไม่ได้นะครับเข้าใจทั้งสองฝ่ายนะทั้ง ผู้ถือลิขสิทธิ์เองนะแล้วก็คนที่ไม่ได้รับอนุญาตเงี้ยเอามา ทำผลประโยชน์ให้กับตัวเองเนี่ย มันก็ไม่โอเคนะอันนี้เข้าใจได้นะเข้าใจได้ทั้งทุกคนนะครับผม ผ่านวุฒิภาวะมาขนาดนี้แล้วนะมันก็ต้องรู้นะครับอันไหนได้ไม่ได้เนาะ แต่ผมกำลังจะบอกว่า คลิปที่เอามาทำ ที่เป็นผลประโยชน์โดยจริงจังเงี้ยนะครับมันก็จะถูกเรื่องของการร้องลิขสิทธิ์นะครับเอามาแบบว่าเต็มคลิปเต็มพิกัดเอามาใส่ ไม่เหมือนสมัยก่อนเนาะ YouTube สมัยก่อนมันไม่ได้มีกฎแบบนี้ต่อให้ YouTube ไม่มีกฎแต่ก็กฎหมายของ เรื่องของลิขสิทธิ์ของเจ้าของลิขสิทธิ์โดยตรงเนี่ยก็ต้องมีผลกระทบเหมือนกันนะครับแต่เรื่องของ YouTube เนี่ยเราก็ต้องระมัดระวังในช่องเราด้วยนะครับช่อง YouTube ที่เราทำมาเนี่ยนะครับ <coughs> เราก็ไม่อยากให้มัน โดนตัดสิทธิ์แล้วก็ โดนแบบบล็อก นะครับ ก็มีเพื่อนผมคนนึงเนาะยอดซับ จะ100,000วิวเอ้ยจะ100,000 sub แล้วอะนะครับ 90,000 ไปปลายแล้วทุกคน 90,000 98,000 กว่า 99,000 แล้วเนาะเหลืออีกไม่กี่คนเองก็จะครบแสนเสียดายเนาะ นะครับเพราะว่าเนี่ยเห็นไหมคนที่ เขามียอด sub เยอะขนาดเนี้ยนะบางคนเนาะยอด sub เยอะแยะนะแต่ว่าไปโดนเรื่องของ นำคลิปต่างๆนะครับมาลงแล้วก็โดนเรื่องลิขสิทธิ์แล้วก็ <coughs> ลิขสิทธิ์ในช่อง YouTube นะไม่ได้ลิขสิทธิ์ไอ้เจ้าของลิขสิทธิ์นะครับ ก็คือมันมีอยู่2แบบทุกคนเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง ลิขสิทธิ์ ที่จะโดนระงับช่อง YouTube กับลิขสิทธิ์ที่จะโดนฟ้องร้องกับเจ้าของลิขสิทธิ์โดยตรงมัน2แบบนะครับ เอาลิขสิทธิ์ที่เขาฟ้องร้องกันโดยตรงอันนั้นก่อนนะอันนั้นอะสมมุติว่าเรา ส่วนมากจะเกิดกับเพลง นะครับ ส่วนมากเลยจะเกิดกับเพลง หลายๆเพลงหลายๆค่ายที่เขามีลิขสิทธิ์โดยตรงนะครับ สมมุติเราเพลงเนี่ยมาใส่เต็มในช่องเราเนี่ยช่องผมเนี่ยบอยซังชวนยิ้มเนี่ยเอามาใส่เพลงเต็มเลยนะครับเพลง อะไรก็ได้สัก <coughs> เพลงนึงเนี่ยเพลงสองเพลงเนี่ย นะครับอันนั้นอ่ะมันทำไม่ได้นะทุกคน เราจะ มาทำแบบง่ายๆแบบเนี้ยภาษาบ้านๆเรียกมักง่ายอ่ะ นะครับ เราจะเอามาใส่โดยที่ให้ เผยแพร่ออกทางช่องเราและให้กระจายให้คนได้ชมได้คนดูคนชมเขาก็ไม่รู้นะครับเขาก็ดูเพื่อความบันเทิงนะครับฟังเพลงอะไรเงี้ยเนาะนั่นก็จะมีมันก็จะเป็นเรื่องของลิขสิทธิ์ของ ทางเจ้าของลิขสิทธิ์นะเขาสามารถ ฟ้องร้องนะครับนู่นนี่นั่นอะไรได้นะครับอันนี้ผมก็ส่วนตัวผมก็ อันนี้ผมรู้นะฮะรับรู้เลยว่ามันไม่ควรทำนะฮะ ส่วน แบบที่สอง นะครับ <coughs> แบบแรกเนี่ยติดไอ้ที่เมื่อกี้นะแบบแรกเนี่ยติดทั้งลิขสิทธิ์ของทั้งเจ้าของเพลง เจ้าของลิขสิทธิ์โดยตรงแล้วก็ติดทั้งลิขสิทธิ์ของช่อง YouTube นะครับ ติด2อย่างเลยทุกคน นะฮะแบบแรกนะ <coughs> แบบ2นะครับ ติดทั้งช่อง YouTube อย่างเดียวนั่นคือ เอาคลิป ดูดจากที่อื่นนะครับเป็นไม่ได้เกี่ยวเพลงนะอาจจะเป็นคลิปตลกคลิปคนดังคลิปอะไรเงี้ยนะครับซึ่ง ช่องที่เขาไปถ่ายไว้เงี้ยเขาอาจจะลงเรื่องลิขสิทธิ์ไว้นะครับเพราะฉะนั้นจะไปดูดลงง่ายๆอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะผิดกฎของ YouTube นะครับเพราะฉะนั้นนั่นแหละปัญหานะครับมีเพื่อนพ้องน้องพี่ของผมนะครับหลายๆท่านเนาะบางคนนะพี่เขาโดนเรื่อง โดน ผิดกฎของช่อง YouTube แล้วเขาระงับ YouTube ไปเลยนะทุกคนนะครับเขาปิด YouTube เลยนะเพราะฉะนั้น คนติดตามเยอะมากนะครับผมเลย โหโคตรอยากได้คนติดตามแบบนั้นเลยนะครับหลัก ปลายหมื่นอะไรหลายหมื่นนะจะเกือบแสนเงี้ยนะครับแล้วก็เขาโดนตัดไปเนี่ยมันก็ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องมาตั้งช่องใหม่ นะครับนั้นเป็นเรื่องลิขสิทธิ์ของทางช่องเองนะช่อง YouTube เขา กำหนดขึ้นมาเองว่าไม่ควรที่จะ เอาคลิป อะไรอะไรเงี้ยมาลงเนาะ มันก็จะเกิดปัญหาแล้วพอสร้างช่องใหม่ทุกคนพอสร้างช่องใหม่มัน ก็ยากไง คือถามว่ามันสร้างมันไม่ยากหรอกนะครับแต่ว่าคนติดตาม กว่าจะกลับมาดูเราเงี้ยหรือ โดยที่สิ่งสำคัญเลยนะ เราไม่ใช่คนดัง แต่ถ้าคนดังเนี่ยมันแป๊บเดียวทุกคนคนดังอะไรก็แล้วแต่นะ เนาะ คนดังที่ไหนก็แล้วแต่นะครับเขาก็ติดตามเร็วเลยอย่างเราไม่ใช่คนดังเงี้ยนะครับ มันก็ช้านะแล้วกว่าจะเข้ามาติดตามเราหูกว่าจะได้1,000 คนเนี่ยทุกคนนะครับ มันทำช่อง YouTube มาเนี่ยมันไม่ง่ายนะมันยากนะครับแต่ว่าเราจะมาเสียระบบของช่อง YouTube ไปโดยแบบง่ายๆแบบนี้มันก็โอ้โหมันก็ว่ากันไม่ได้เนาะบางทีมันเราก็ไม่รู้ช่วงผม ก็เลยอยากจะฝากบอก FC เนาะของผมเองหรือ FC น้องต้นข้าวนะครับที่ อยากได้คลิปเอามาแปะไว้หรือว่าเป็นอะไรก่อนเงี้ย มัน <coughs> ก็เคยมีนั่นแหละผมก็เคยทำแต่ว่ามันสั้นๆเล็กๆน้อยๆนะครับ มันไม่ได้ว่าเป็นทางการอะไรเงี้ยไม่ได้เป็นเพลงเต็มเป็นเพลงแบบมิกเสียงหรืออะไรเงี้ยนะครับแต่ว่า แต่ถ้าโดยรวมแล้วเนาะต่อให้ไปดึงคลิปจากที่ไหนที่ไหนมาใส่เงี้ยมัน ก็ดูแบบไม่โอเคนะครับสำหรับ เพื่อนพ้องน้องพี่ที่เขาไปถ่ายคลิปที่เขาไปถ่ายโดยตรงนะครับกับถ่ายน้องต้นข้าวที่ตามงานตามสถานที่ต่างๆเนี่ยนะครับหรือแม้กระทั่งน้องแม้กระทั่งช่องน้องต้นข้าวเองนะครับเขา ก็จะถ่ายของเขาเองเนี่ย ผมเคยตอนที่ผมทำ YouTube <coughs> แรกๆเนาะเมื่อสัก5 ปี 6 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับแล้วผมก็ พยายามเนาะ ความพยายามของเราตอนนั้นด้วยความที่เราไม่รู้นะครับเราก็พยายามเอาคลิป ดึงคลิป ที่อื่นมาลงเพื่อจะให้ยอดวิวมันสูง พอยอดวิวมันสูงปุ๊บเนี่ย มันก็ทำให้เราผ่านกฎเกณฑ์ในการทำช่อง YouTube ได้เร็วนะฮะ คนติดตามต้อง 1,000 คนขึ้นไปเนาะครั้งแรกนะครับแล้วก็ชั่วโมงคนดูต้อง 4,000 ชั่วโมงนะครับรวมทุกคลิปนะฮะ ภายใน กี่เดือนหรือไม่เกิน1 ปีเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเขาถึงบอกไงมันต้องขยันทำขยันลงคลิปขยันถ่ายอะไรเงี้ยมันไม่ง่ายนะครับผม <coughs> แล้วช่วงตอนนั้นนะผม ผมโดนปัญหาเรื่องนี้มา2ครั้งนะครับ ผมรู้สึกว่าครั้งแรกๆเลยผมดูดคลิปนู้นคลิปนี้คลิปคนดังตลกอะไรเอามาลงตอนที่เรายังไม่มีรายได้ไงทุกคนแล้วก็ที่สำคัญเลย เรายังไม่ได้ผ่านกฎเกณฑ์อะไรมากมายนะคนก็ดู ปุ๊บ พอนั้นมันก็เริ่ม <coughs> เริ่มมีเรื่องของ ลิขสิทธิ์ของ ทางคลิปต่างๆเราก็ลบทิ้งนะครับ ครั้งแรกๆนะที่ผมเอาคลิปหมอลำวงหมอลำไอ้อะไรอีสาน อะไร แบบ อีสานศิลป์อีสานบันเทิงศิลป์อะไรสักอย่างนี้แหละเอามาลงแล้วคนดู โอ้โห คนดู 8-9 หมื่น ยอดวิวเนาะ 8-9 หมื่นเนี่ยมันก็แป๊บเดียวทุกคนมันก็ไม่ถึงไม่กี่วันมันก็ผ่านกฎผ่านเกณฑ์เพราะชั่วโมงคนดูมันเกินนะครับมันเกิน 4,000 ชั่วโมงเห็นไหมพอมันผ่านไว้ปุ๊บผมก็โอ้ยดีใจนะ จัดการเลยเพื่อจะให้ช่องมันผ่านเกณฑ์อะไรเงี้ยเพราะคนติดตามเราก็ ตอนนั้นก็พันนะครับพันกว่าอย่างเงี้ยมันก็เลยผ่าน พอเขาส่งเรื่องนะครับกระบวนการของช่อง YouTube เขาส่งไปที่ บริษัท YouTube นู่นแหละนะครับ เขาก็คำนวณต่างๆนานาเสร็จปุ๊บเขาเด้งขึ้นมาปุ๊บช่องคุณยังไม่ผ่านกฎในเรื่องของชั่วโมง ยอดชั่วโมงของคนดูเห็นไหมสรุปก็คือ ผมต้องไปลบคลิป ที่ผมลงไอ้ ที่ตลกหมอลำนะครับแล้วก็ ไล่ลบคลิปเสร็จปุ๊บปั๊บโอเค นะครับทีนี้มาพอชั่วโมงมันหายไงเราก็ต้องเริ่มมาทำใหม่อีกแล้วก็ต้องมานั่งอัดคลิปใหม่อีกนะครับกว่าคนจะเข้ามาดูยอดชั่วโมงเงี้ยนะครับ สองครั้งสองครั้งสองครานะก็ยังติดสองครั้งที่สองก็ยังติดอีกผมก็เลย <coughs> จำเป็นต้องไล่ ลบคลิปสั้นคลิปอะไรนะ คลิป short คลิปสั้นน่ะ ทั้งหมดเลยเนาะไอ้ที่ว่าผมโหลด ก๊อปเขามาลงเงี้ยนะครับคลิปยาวคลิปสั้น นู่นนี่นั่นผมลบทิ้ง จนผมมาผ่าน เกณฑ์เมื่อสัก ปีที่แล้วนู่น นะครับ คลิปเดียวนั่นแหละคลิปไอ้น้องนุ่นดำดงอ่ะลิเกดำดงอ่ะน้องนุ่นอ่ะนะครับ คลิปนั้นก็ เป็นกระแสดราม่าช่วงที่น้อง ลาออกจาก ลิเกสอนรามเนาะ สอนรามน้ำเพชรอะนะครับผมก็นั่งคุยแบบนี้แหละแต่วันนั้นผมนั่งอยู่ที่ร้านไก่ทอดเท็กซัสนะครับแต่ก่อนนะ อันนี้คลิปนั้นยอดวิวประมาณ 28,000 29,000 นะครับแค่ 20,000 กว่า 20,000 จะ 30,000 เห็นไหม ยอดชั่วโมงมันก็เกินนะครับคราวนี้ก็เลยผ่านกฎผ่านเกณฑ์ได้รหัสนะฮะ รหัสอะไรนะ Accent อะไรอย่างนี้แหละนะครับมาจาก ที่บริษัท YouTube ที่อยู่อเมริกานะครับก็ผ่านเข้ามาให้ผมทำ แล้วคราวนี้ผมก็ต้องเริ่มต้นจากการทำคลิปทำคลิปทำคลิปจน <coughs> มันใช้เวลานานทุกคนที่ผมจะมีรายได้บางที 2-3 เดือนผมถึงจะได้เงินเดือนทีหนึ่งนะครับ100 เหรียญนะทุกคนคิดไปคิดเงินกันเอาเองเนาะนะครับก็จะได้100 เหรียญเงี้ยนะครับบางที2 เดือน3 เดือนก็จะได้ครบนั่นแหละเงิน100 เหรียญมันไม่กี่บาทนะครับ เหรียญละ32นะครับ ประมาณนั้นแหละทุกคนก็เลยว่า เมื่อกี้ผมดู เรื่อง ลิขสิทธิ์นะที่ นักกฎหมายหรือว่าทนายความแกออกมาพูดเนาะ เราก็ทำความเข้าใจกันง่ายนะทุกคนไม่ใช่ใคร นี่มันเป็นลิขสิทธิ์เรื่องของการที่เอาคลิป มาลงในช่องนะครับส่วนลิขสิทธิ์ที่ กำลังพูดถึงนะครับหลายๆ นักร้องหลายๆท่านที่นำเพลงอันนู้นอันนี้มาร้องเนี่ยอย่างที่ผมเคยพูดไปแล้วแหละว่า มันก็ ถูกต้อง ตามกฎหมายเนาะคนเขาสร้างสรรค์ผลงานสร้างสรรค์เพลงขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับ ใช้สมองใช้หัวคิดกว่าจะเขียนได้กว่าจะทำดนตรีกว่าจะ นู่นนี่นั่นเรียบเรียงอะไรมันใช้เงินทั้งนั้นนะครับแต่คนที่นำมาร้องเนี่ยนะครับ ต้อง มันก็ต้องอยู่ที่บริบทว่าเขาจะร้องที่ไหนนะหรือเป็นนักร้องแบบไหนนักร้องธรรมดาอะไรเงี้ยร้องคาราโอเกะเงี้ยนะครับอย่างที่อันนี้ผมพูดตามนักกฎหมายเนาะที่ อย่างเงี้ยเขาก็ซื้อลิขสิทธิ์ไว้แล้วอะไรเงี้ยร้องเพลงคาราโอเกะเล่นๆนู่นนี่นะแต่ถ้าร้องขายร้องเป็นโชว์เป็นหากินจิตจลักษณะนะฮะแต่ว่าเรื่องลิขสิทธิ์เนี่ยนะครับทุกๆคนก็รู้ดีนะครับอย่างทีมงานของน้องต้นข้าวเนี่ยเขาคุณย่าหรือครูนิวหรือทีมงานเขาก็จัดแจงให้เรียบร้อยนะเพราะว่าเขาเข้าใจว่า คนที่ทำให้ถูกต้องมันก็ถูกระเบียบมันก็หากินได้แบบสบายๆหากินได้แบบยาวๆนะไม่ต้องมาหลบๆซ่อนๆมา แอบร้องมาอะไรเงี้ยนะร้องแบบใช้ดนตรีแบบหลีกเลี่ยงลิขสิทธิ์อะไรเงี้ยนะครับมันก็ไม่สนุกอะทุกคนนะเพราะฉะนั้นก็นั่นแหละ ตามนั้นเลยนะทุกคนเรื่องของลิขสิทธิ์ต่างๆนะวันนี้มาคุยเรื่องลิขสิทธิ์เพลงลิขสิทธิ์ช่อง YouTube ลิขสิทธิ์ที่ มีคนดังมาอยู่ในช่องเราอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้อง ขอบคุณ FC นะครับที่ เข้ามานั่งชมผมนะครับผมก็จะทำคลิปประมาณนี้เนาะทุกคนก็ขอบคุณ FC ด้วยนะครับที่ให้เกียรตินะครับ แล้วก็ส่งกำลังใจให้กับบอยซังนะด้วยการรับชมคลิปนะครับ ก็ <coughs> ช่วงนี้ก็ที่ผ่านหน้าฝนหน้าอะไรมาแล้วก็ รู้สึกว่าจะเป็นหวัดมั่งอะไรบ้างเนาะ โอเค ขอให้ทุกท่านโชคดีมีเงินใช้ครับผมคลิปนี้เอาไว้แค่นี้คำพูดวาจาใดที่กล่าวไปอาจจะไม่ถูกใจก็ขออภัยด้วยคลิปหน้าพบกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ